สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเข้ามาให้ ค่ำๆนี่หกโมงแลงเนาะ J แดงก็ได้มาเบิ่งแล้วก็จัดการส่ง ลงตรงทาง YouTube ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ ติดตามได้ทาง YouTube เท่านั้น ปูเจ็ดสอง ก็จะให้ดูและสรุปหวยไปด้วยค่ะ ให้ดู งวดก่อนก็ให้ดู อีก เครื่องหนึงไปแล้วในคลิปใดบุบัดนี้ยังบ่ทันเบิดค่ะ ปูเจ็ดสองงวดก่อนเพิ่นก็เข้าบ่ฮะเข้านะ เข้าล่างเข้าบนนี่ล่ะ ประมาณนี่แหละบนเข้าล่างล่างเข้าบนนี่ล่ะ ถูกอยู่แต่ว่า งวดนี้เพิ่นเลยบนล่างเลยค่ะท่านผู้ชมสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า เก้าเจ็ดสอง เก้าหกสอง น่าจะประมาณถ้าสองมากก็สิเป็นหกสองกับเจ็ดสองเนาะน่าจะเป็นบน ถ้าคิดว่าล่างก็น่าสิสามศูนย์ สามหนึ่ง สามเก้า แต่ J แดงว่าสามมาบนถ้ามาเนาะ สามจะมาบนถ้ามานะ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้ใหญ่ใจบุญให้เบิ่งตัวเลข J แดงบ่ได้สรุปหวยแหม บ่ได้สรุปยากไปงาน ศพปู่อยู่ เนาะสองมื้อ ยากคลิปก็บ่ค่อยได้ลงอ่ะแจ้งข่าวประหัต Channel น่ะช่องเพิ่น ไอ้โดนทำโทษเนาะ ช่องเพิ่น ติด ผิด กฎเนาะ ก็เลยลงช่องบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมติดตามเพิ่นได้ทางช่องพระหัตถ์คนเดิมนะคะ พระหัตถ์คนเดิมนะคะช่องที่สอง นะคะ คนนิรนามค่ะ เพิ่นให้สามหกสามเจ็ดสามเก้าเอาคือกันแท้ มีสามเก้าบนล่างเนาะค่ะสามตัวเดียววิ่งสาม ก็มักอยู่เด้ถ้าสามบ่มากก็มาศูนย์ถ้าศูนย์บ่มากก็มาสามล่ะ J แดงว่า หนึ่งแปดห้าสองสี่ตัวมหัศจรรย์ตัวนี้ถ้าจับคู่ก็สิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสอง เอ้า เอ้า หนึ่งห้าหนึ่งสอง คือของไผเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ สี่สี่ตัวมหัศจรรย์อย่ามือสี่หลายผู้แคปกันจริงรำคาญมือ J แดง ตาย J แดงหลายเที่ยแล้วเอา หนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งสองนี่ตัวเด่นค่ะเนาะ เพิ่นก็จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งห้า แปดห้าแล้วก็แปดสองแล้วก็ห้าสองถ้าจับให้ครบนะต้องมีแปดห้าด้วยค่ะนี่ก็มี แล้วก็จับให้ครบก็มีแปดสองด้วยแต่เพิ่นบ่จับแปดสองกับห้าสองเนาะค่ะเนาะ เเด่นที่สุดก็คือหนึ่งห้ากับเก้าสี่ค่ะ ใจเย็นๆเด้อค่ะเบิ่งอาจารย์ อาจารย์ตีค่ะ อาจารย์ตีแปดริ้ว เอาเหมือนแรกนี่เพิ่นสิส่งมาให้ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมอาจารย์เล็ก เพิ่นสิส่งตรงมาทางกับอาจารย์ตีตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียว ค่อยส้มมื้อแลงกันมาเด้อก็สิลงคลิปเด้อละมื้อนี้บ่มีเวลาแล้วมื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะ ปักหลักสิบปักหลักหน่วย ปักหลักสิบก็คือหกเจ็ดศูนย์ปักหลักหน่วยคือห้ากับเก้าค่ะหกห้าหกเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าเด่นสุดคือศูนย์ศูนย์เก้าฟันธงศูนย์เก้าคู่เดียวนะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แล้วก็คนตระกูลแสนสุขวิ่งเพิ่นก็บ่เคยพลาดเด้เนาะจับคู่บ่ถูกเนาะงวดนี้วิ่งหากับศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์สามห้าห้าห้าหกเอาห้าหกคือเลขดังเขาเจ้าแท้หกศูนย์สามเก้าศูนย์สามห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเลขดังแม่ดับแม่สาวเจ้านี่คันดับบ่อยู่เนี่ยถือไหว้เด้อแม่สาวดับผิดสามงวดแล้วเด้เนาะรัฐบาลไทยคุณวาสนาพารวย อันเลขห้าน้อยเลขเล่าเพิ่นกับเขาดีดีเด้อยู่ทางในกลุ่มนะสี่กับห้าค่ะ เจาะสี่หกสี่สามห้าสี่เอ้าตรงกันเหมือนเลยกับอันนั้นแม่ <coughs> เลขดังเขาเจ้าแม่อิสราเอลเนาะที่เขาบอกวันนี้ ฟันเน้นเน้นห้าหกแล้วก็ห้าสี่เพิ่นให้มาตะโดนแล้วเธอกะเจแดงมาในนี่สรุปให้ซื่อๆลงคลิปตั้งนานแล้ว แล้วก็คนสกุลจันทร์ห้าตัวเดียวค่ะห้าตัวเดียวห้าเจ็ดห้าแปดกันห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดศูนย์ห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปดเจ้ารับกินหกนะคะ เจ้ารับกินหกเจ้ารับกินหกเลขเด่นห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าสี่บ่มีตัวนี้สามบ่มีสองบ่มีมันสิออกสามสองสี่หรอวะยังของไผอีกใจเย็นๆค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อน แม่กัลยานี่วิ่งเพิ่นกับบ่ค่อยผ่านเด้หนึ่งกับสามค่ะวิ่งบนหกกับแปดค่ะวิ่งล่างหกกับแปดวิ่งล่างนะคะหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วก็ข้างล่างหกสองแปดสองแปดหกค่ะเบิ่งไว้หนึ่งกับสามข้างบนค่ะหกกับแปดข้างล่าง แอดกาแฟดำงวดก่อนเพิ่นเข่าสามสองเก้าหรือเอ่ออีหยังเพิ่นเข่าสามตัวเพิ่นเข่าสามตัวงวดว่าหัน เข้าตัวใดสาม สองเก้าหรือสองสามเก้านี่ล่ะสองสามเก้าเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้เจ็ดสองสามสามห้าสามสองหกสองแล้วก็สองสามสองเจ็ดหกสองเจ็ดสามห้าสามหกสามข้างล่างศูนย์สองศูนย์เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาศูนย์สามศูนย์เจ็ดเจ๊แดงมักแท้ค่ะมัก มักอยู่ แต่ว่าซื้อไว้แล้วแต่ศูนย์เจ็ดยังบ่ซื้อ แนวทาง แนวทางที่ไม่น่าลงทุนเออมืออื่นนี่ยังเลขอยู่นี่ ยังเจ้าหนึ่งนี่ค่ะมืออื่นเช้ายังเลข เลขวันหวยออกเนาะ เลขวันหวยออกค่ะ พรุ่งนี้เช้านะคะถ้าได้มามื้อแลงสิอัดคลิปมื้อแลงนี่แหละอาจสิลงให้ดึกๆเนาะตื่นขึ้นมาสิได้เห็นโลดบ่ เลขที่ไม่มานะคะบนดับสนิทเลย เลขที่ไม่มาล่างงวดก่อนไหม ดับอันดับหนึ่งคือห้าดับอันดับหนึ่งสองคือสองออกหาสองก็เสียบ่ได้อาจจะมาสามเก้าตรงๆก็ได้เด้ เนาะเจ๊แดงมักเด้นี่สามเก้าเนี่ยแต่มันขัดกับเพิ่นเลยสิบ่ได้เงินจังใด เนาะที่จริงเป็นตัวที่ชอบเลย ถ้าไม่มาสามเก้านี่ก็คิดว่าต้องมาศูนย์สามศูนย์เก้าแน่ๆเลย เอาสองสาม เลขที่ไม่น่าลงทุนสองสามสี่หนึ่งห้าศูนย์หกเก้าเจ็ดแปดแปดสองสามเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้าหนึ่งหกนะคะเลขที่ไม่น่าลงทุนเลขที่ไม่มาเลขที่จะดับนะคะ ลองเบิ่ง เขาหมุนอยู่กองสลากนะ ตารางหวยแม่นแม่น แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่เด้ ดับเก้าบนดับสามล่างอ๋อตารางหวยแม่นแม่นนี่งวดก่อนเพิ่นเข่าเก้าสองค่ะ งวดนี้เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดค่ะคือตัวเด่นนะ หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามหกสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง อันนี้คือเลขจะมางวดก่อนเข่า เข่า เข่าศูนย์หก เข่าสามเก้าสองนี่นี่งวดนี้งวดนี้สิมาตัวใดรอผลค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งหกสองสามหนึ่ง สิมาตัวใด สามหนึ่งเอารอผู้ใหญ่ใจบุญมาตัดสินใจอีกที่นึงสิเบิดเวลาแล้วตัวนี้ เอาเอาเอาฟังซื้อขี้มาได้ตามเบอร์โทรบนมาล้านเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ มาหนึ่งล่าง เนาะ ไม่มาหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดับขาดเลยไม่มาเหลือหนึ่งเจ็ดตัวเดียวก็สิเก่งเดี๋ยวเนาะวันนี้เนาะ แดงท่าพระ ห้าสองค่ะห้าสองตัวเดียวห้าสองตัวเดียวสี่ห้าสองเก้าห้าสองศูนย์ห้าสองวิ่งล่างสอง สองสามสองเจ็ดสองเก้าอ้าวถ้าเบิ่งเบิ่งไว้เบิ่งไว้ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอ คือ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  หญิงมาศค่ะเก้า เก้ากับหนึ่ง เก้าสี่เก้าแปด เก้าเจ็ดเก้าหกถ้าหนึ่งก็หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งห้านั่นว่าดับเพิ่นยังมาหนึ่งเห็นบ่ มาเบิดเนาะ เสียบ่ได้ปานใดเด้ค่ะ อ้าวเซียนระยองสามกับเก้านั่นเห็นบ่ สามกับเก้าเก้าสามสามเก้าตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็หลัก ร้อยศูนย์สี่หกสองแปดเนาะค่ะใส่สามเก้าเก้าสามนะคะข้างล่างสามสี่หกมาสามหก อ๋อสามตัวนี้มา สามหกหกสี่หกสามสี่หกสามตัววิ่นเอาค่ะท่านผู้ชมเนาะ เซียนบางแสนปักหลักสี่ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์หก หกหนึ่งหกสี่หกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ถ้าแปดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าหลักได้สิมาบัดนี้ท่านผู้ชมคิดว่าหลักได้สิมาถ้าล่างเจ๊แดงว่าหลักสี่จะมา หาตัวใส่ถ้าบนคิดว่าศูนย์ก็สี่แปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์เท่านั้นแหละเนาะ อย่าเสียคำเจ๊แดงแล้วมักตัวใดใส่ตัวนั้นเนาะ นี่ไงผู้ใหญ่ใจบุญมาแล้วค่ะ นี่นี่สองเจ็ดเห็นอยู่แวบๆแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งสองตรงกับเลขกันสี่ตัวมหัศจรรย์ของปู่บุญมีค่ะเนาะศูนย์ห้าตรงกับหลายๆท่านศูนย์เจ็ดนี่เป็นมักอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม มักอยู่ นี่ สิมาน้ำกันบ่ล่ะ เอาสองห้าเจ็ด ซึ่งไม่เคยเห็นใครยังไม่เห็นใครเนาะเห็นตาหาหกเห็นตาหาหกเนาะ ห้าเจ็ดยังบ่เห็น เพิ่นเอาตัวนี้เนาะ ถ้าจับคู่บนอะ จับคู่บนเจ๊แดงจับให้ที่มันเคยถูกนะ ที่มันเคยถูกถ้าเด่นเด่นก็จะเป็นเก้า ศูนย์ห้า นี่ มันเคยออกนี่ เก้าศูนย์ห้านะ ทวนสิโตดไว้นะเก้า เจ็ด สอง เก้าหนึ่งสอง ที่มันเคยออกตามข้องเก่ามันเนาะเก้าหนึ่งสอง เก้าเจ็ดสองเก้าศูนย์ห้าที่ออกตามข้องเก่านอกนั้นมีตั้งแต่ ออกสองตัวเบิดศูนย์เจ็ดก็ต้องเคยออกศูนย์ห้าก็ต้องเคยออกตัวนี้ว่าท่านเคยออกนะนี่ว่าท่านเคยออกนะ เคยออกตัวนี้นี่หนึ่งสอง แล้วก็ ห้าสองตรงห้าสองก็เคยออกแต่มันออกไปแล้ว เขามาจับเอาศูนย์ห้าห้าศูนย์ เฮ้ยก็เจ้าว่าดับ บ่มานำกัน มันเด่นทั้งสองมาได้ทั้งสองค่ะเพิ่นว่ามาได้ทั้งสองจะหาสิมาหรือสิ ศูนย์มาเท่านั้นล่ะเพิ่นตัดสินใจว่า ศูนย์มามันอาจสิมานำกันก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา ซื้อ ถ้าให้เจ๊แดงซื้อก็สิซื้อห้าเจ็ดบ่ทันเคยออก ก็สิซื้อศูนย์ห้า ห้าหนึ่งกับตำแหน่งนี้บ่ทันเคยออกนะ สองเจ็ดก็บ่ทันออกโดนแล้ว มีตำแหน่งที่ออกนี่ก็คือศูนย์ห้า หนึ่งสอง เท่านั้นเนาะกับศูนย์เจ็ดเท่านั้นน่ะ นี่เนาะ ตำแหน่งที่หนึ่งสอง ที่ที่มันตำแหน่งออกนี่นี่ เจ๊แดงว่องให้ก็แล้วกันเนาะ นี่ ตรงนี้ ตำแหน่งที่เคยออกแต่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ห้านะคะ ซัดไปเลยศูนย์ห้าค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ห้าโตดไว้เลย นี่ นะ เอา คักแล้วเจ๊แดงวิเคราะห์วิจารณ์ให้คักแล้วที่มันเคยออกหมองใดหมองใด เนาะ ถ้ามันออกตามข้องเก่ามันจะเป็น เก้าศูนย์ห้าหรือเก้าห้าศูนย์แต่เก้าศูนย์ห้ามีเปอร์เซ็นต์ค่ะเนาะ ศูนย์ห้าเอา มักบ่มักเขาเจ้าบ้านบ่มาน้ำกันเจ๊แดงก็สิลองเบิ่งมื้ออื่นนี่ล่ะเอาท่านผู้ชมตัดสินใจซื้อก็ซื้อ บำรุงสายตาไว้เนาะค่ะก่อนสิ <laughs> ถือเลขถือเลขก่อนถือเลขสัญญาเด้ออย่าลืมซื้อเด้อเพื่อสุขภาพเจ้าของแล้วก็ครีมเพื่อความสวยงามแล้วก็ปวดข้อปวดเข่า สัญญากันเด้อถ้าถูกเลขแล้วสิซื้อเนาะเอ้า ยังเลขล่างเพิ่นบัดนี้เลขล่างกับเลขโต กับเลขสามโตคู่เดียวเข้ามาแล้วสามงวดค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วสามงวด เดี๋ยวสิลงในคลิปเลขล่างของเพิ่นหาตัวนั่นล่ะห้าชุดมหัศจรรย์นั่นล่ะ มันเคยเข้าสี่ห้าหกงวดแล้วเนาะงวดว่าหันบ่เข้าเอาท่านผู้ชมคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปนี้ลาที่ไปก่อนฟ้าวโหลดลงให้เบิ่งสวัสดีค่ะ